บทที่แปดสิบห้าแพะเมืองผี สมภารวัดป่ามะม่วงพำนักอยู่ที่ป่าอันเป็นอาณาบริเวณของภูคาตลอดราตรี ได้ธรรมสากัจฉา คือสนทนาธรรมกับภิกษุรัตตัญญูจนค่อนรุ่ง จากนั้นจึงจำวัดเป็นเวลาสองชั่วโมง การบรรลุธรรมทำให้จิตใจของท่านผ่องใสไร้ราคี หากกายยังคงลำบากตรากตรำดังเดิม เพราะภาระหน้าที่ในการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ ทำให้ท่านไม่มีเวลาหาความสุขสบายทางกายอันเป็นของต่ำ สำหรับพระอริยะเจ้า แต่เป็นของสูงที่ปุถุชนคนครองเรือนพยายามไขว่คว้าหามาปรนเปรอตัวตนด้วยเข้าใจคิดผิดว่าเป็นสิ่งที่เที่ยงแท้ วันรุ่งขึ้นพระอริยเจ้าทั้งสององค์จึงพากันเดินทางไปยังแพะเมืองผีเพื่อสงเคราะห์ชาวบ้าน พวกเขาถูกผีดิบรังควานจนได้รับความทุกข์ความเดือดร้อนถึงขวัญเสีย เกิดความสะดุ้งหวาดกลัวกันทั่วหน้า เดินทางมากลางนาใกล้จะถึงทางเข้าหมู่บ้าน ภิกษุรัตตัญญู ก็ยึดต้นมะขามป้อมเป็นที่พำนัก บอกกับศิษย์ว่า เธอเข้าไปในหมู่บ้านคนเดียวเถอะ พวกเขานิมนต์เธอฉันอาหารแล้ว เล่าถึงปัญหาที่เกิดขึ้นเพื่อให้เธอได้ช่วยแก้ จงพาพวกเขามาพบเราที่นี่ จะได้ไปปราบผีดิบด้วยกัน ปัญหาใหญ่ของพวกเขาในเวลานี้ก็คือถูกผีดิบรังควาน แล้วหลวงพ่อไม่ฉันหรอครับ ถามเพราะความเคยชิน เราฉันที่ใต้ต้นมะขามป้อมนี่ อย่าได้ห่วงเรื่องปากเรื่องท้องของเรานักเลย ผมถามเพราะความเคยชินนะครับ รู้อยู่ว่าหลวงพ่อไม่ใช่คนธรรมดาเหมือนผม ไม่เช่นนั้นจะมีชีวิตยืนยาวมาได้ตั้งสองพันกว่าปีหรือ ท่านแน่ใจว่าหลวงพ่อดำคือพระอุตระที่พระเจ้าอโศกมหาราช ทรงส่งมาเผยแผ่พระศาสนายังดินแดนสุวรรณภูมิ เมื่อปีพุทธศักราช สองร้อยสามสิบสี่ ซึ่งนับถึงบัดนี้เป็นเวลานานถึง สองพันสองร้อยแปดสิบเอ็ด ปีแล้ว รีบไปกันเถอะ พวกชาวบ้านเขาคอยความช่วยเหลืออยู่ หลวงพ่อดำพูดตัดบทด้วยไม่ต้องการให้ศิษย์สนใจเรื่องที่ไม่ควรสนใจ ท่านจะเป็นใครมาจากไหนไม่สำคัญเท่ากับว่าบัดนี้ท่านได้ผู้ช่วย ที่จะช่วยการเผยแผ่หลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไปสู่หมู่มนุษย์เพื่อยังสันติสุขให้เกิดขึ้นในโลกนี่คือปณิธานอันแน่วแน่ของพระอริยเจ้าทั้งหลาย ท่านพระครูเดินเข้าไปในหมู่บ้านแต่ผู้เดียวตามคำสั่งของอาจารย์ ท่านสังเกตว่าบ้านเรือนส่วนใหญ่สร้างด้วยไม้สัก เพราะถิ่นนี้อุดมไปด้วยไม้มีค่านานาพันธุ์ แต่แปลกตรงที่หน้าบ้านของแต่ละหลังจะมีท่อนไม้ขนาดใหญ่เท่าต้นขา ทำเป็นรูปอวัยวะเพศชาย ตรงปลายทาสีแดง วางนอนไว้บนหลักสองหลัก หันปลายสีแดงออกไปทางทิศหน้าบ้าน ท่านอยากทราบว่าเหตุผลที่พวกเขาทำเช่นนี้เพราะอะไร ครั้นใช้เห็นหนอเข้าตรวจสอบจึงรู้ว่านั่น เป็นวิธีการแก้ปัญหาของพวกเขา ท่อนไม้ที่ทำเป็นรูปอวัยวะเพศชายเป็นเหมือนเครื่องรางของขลังที่ขับไล่ภูตผีปีศาจที่มารังควานให้พ่ายแพ้ไป ท่านรู้ว่านั่นไม่ใช่วิธีการแก้ปัญหาที่ถูกต้องเลย เห็นพระธุดงค์เดินเข้าหมู่บ้านมาประชาชนต่างพากันดีใจโดยหวังว่าท่านจะมาแก้ปัญหาให้พวกเขาได้ คนที่เป็นผู้ใหญ่บ้านนิมนต์ท่านไปที่เรือนตนซึ่งปลูกด้วยไม้สักทั้งหลัง และฝีมือประณีตงดงามกว่าหลังอื่นๆนิมนต์ทุเจ้าครับนิมนต์ฉันที่บ้านเฮานี่เลยครับ ผู้ใหญ่บ้านวัยห้าสิบเศษเชื้อเชิญด้วยภาษา พระ ภาษาถิ่น หาเสื่อมาปูให้ท่านนั่ง ตักน้ำฝนใส่ขันเงินมาถวาย แล้วเรียกภรรยาและลูกสาวลูกชายมากราบท่าน ภิกษุอคันตุกะรู้สึกแปลกใจ ที่ลูกชายสองคนของผู้ใหญ่บ้าน ทาปากทาเล็บสีแดงทั้งคู่ ส่วนลูกสาวสามคนและภรรยาของเขากลับไม่ได้ ใช้สีสันแต่งแต้มปากและเล็บแต่อย่างใด โยมผู้ใหญ่หมู่บ้านนี้เขานิยมให้ผู้ชายแต่งหน้าทาปากกันหรือ ท่านถามผู้ใหญ่บ้าน เพิ่งสังเกตเห็นปากและเล็บบุรุษ วัยห้าสิบเศษก็มีสีแดงเรื่อๆที่พอจะดูออกว่าไม่ใช่สีธรรมชาติ มันมีที่มาครับทุเจ้า เขาบอกท่านพระครูและบอกภรรยาและลูกสาวสามคน เข้าครัวไปเตรียมอาหารมาถวายท่าน ส่วนลูกชายสองคนนั่งอยู่กับผู้เป็นพ่อ เล่าให้อาตมาฟังหน่อยได้ไหม ได้ครับทุเจ้า คือว่าหมู่บ้านเฮากำลังถูกผีอีแก้ว เอ้ยผีนางแก้วรังควานครับ ผีนางแก้วมันกัดคอดูดเลือดกิน แล้วมันก็กินเลือดแต่ผู้ชาย ผู้ชายในหมู่บ้านเฮาถูกผีนางแก้วกินคืนละสองคน เล่นเอาหมู่บ้านเฮาหวาดกลัวไปตามๆกัน ก็เลยต้องหาวิธีป้องกันด้วยการแต่งตัวเป็นผู้หญิง นอกจากทาเล็บทาปากแล้ว เวลานอนหมู่เฮาก็ต้องเอาผ้าถุงมานุ่ง มันจะได้คิดว่าหมู่เฮาเป็นผู้หญิง เรียกว่าหลอกผีนางแก้วอย่างนั้นใช่ไหม ครับทุเจ้า มันอยากมาหลอกหมู่เฮา หมู่เฮาก็ต้องหลอกมันบ้าง แล้วคิดว่าผีเขาไม่รู้หรือ ผีโง่กว่าคนหรืออย่างไร มันบ่ฮู้หรอกครับทุเจ้า เพราะคนที่แต่งตัวเป็นผู้หญิง ยังไม่เคยถูกมันกิน แต่อีกหน่อยเขาต้องรู้ ความลับไม่มีในโลก พวกโยมแก้ปัญหาไม่ถูกจุด กินละมุดถูกเม็ด แต่เอาเธออาตมาจะช่วย ถึงอาตมาไม่ใช่หมอผี แต่ก็พอช่วยโยมได้ วิธีแก้ปัญหาที่ถูกต้อง ต้องใช้วิธีของพระพุทธเจ้าที่ทรงสอนไว้ ในหลักอริยสัจสี่ การจะแก้ปัญหาให้ถูกต้อง รู้ต้นตอของปัญหาแล้ว ก็แก้ที่ต้นตอนั้น พูดตามภาษาพระคือเราต้องรู้เหตุแล้วดับเหตุนั้นเสีย เมื่อเหตุดับผลก็ดับ แต่พวกโยมมาดับที่ปลายเหตุ จึงแก้ปัญหาไม่ได้ เอาเถอะ เดี๋ยวอาตมาจะพาไปหาหลวงพ่อองค์หนึ่ง ท่านเก่งมาก สามารถแก้ปัญหาได้ทุกเรื่อง แล้วท่านอยู่ที่ไหนครับทุเจ้า อยู่กลางทุ่งโน่น ท่านพักอยู่ใต้ต้นมะขามป้อม ทำไมท่านไม่เข้ามาในหมู่บ้านครับ เฮาจะได้นิมนต์ท่านมาฉันในหมู่บ้านครับ ไม่ต้องหรอก ท่านฉันของท่านเองได้ เอาละ เป็นอันว่าเสร็จแล้ว อาตมาจะพาไปให้ท่านช่วย โยมวางใจได้ ท่านทราบว่าพวกโยมกำลังมีปัญหา เรื่องถูกผีดิบรังควาน ที่โยมเรียกว่าผีนางแก้วนั่นแหละ ผีดิบเหรอครับ ลูกชายผู้ใหญ่บ้านถามขึ้น พร้อมกัน ท่าทางตระหนกแล้วก็หวาดกลัว ไม่ต้องกลัวหรอกหนู รับรองว่าหลวงปู่ช่วยได้ ต่อไปผู้ชายในหมู่บ้าน ไม่ต้องนุ่งผ้าถุงนอน แล้วก็ไม่ต้องแต่งหน้าทาเล็บอีก เรื่องความสวยความงามน่ะ ต้องยกให้ผู้หญิงเขา ส่วนผู้ชายต้องเข้มแข็ง และก็กล้าหาญ เป็นผู้นำที่ดี ไม่ใช่มาแต่งตัวเป็นผู้หญิง ท่านถือโอกาสเทศนอกธรรมาสน์ ฉันภัตตาหารเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ภิกษุวัยสี่สิบห้าจึงพาผู้ใหญ่บ้านและลูกชายสองคนไปพบหลวงพ่อดำที่ต้นมะขามป้อมใกล้ปากทางเข้าหมู่บ้าน เห็นภิกษุรัตตัญญูนั่งสมาธิหลับตาอยู่จึงเข้าไปกราบท่านสามครั้ง ผู้ใหญ่บ้านและลูกชายสองคนทำตาม มากันแล้วหรือหลวงพ่อดำถามทั้งที่ยังหลับตา ครับหลวงพ่อผมพาผู้ใหญ่บ้านกับลูกชายมากราบหลวงพ่อครับ ผมบอกเขาว่าหลวงพ่อจะช่วยพวกชาวบ้านได้ ท่านพระครูรายงาน เราเพียงช่วยแนะนำส่วนการแก้ปัญหาพวกเขาต้องช่วยตัวเองอัตหิอัตโนนาโถ ตนแลเป็นที่พึ่งของตน ไม่ใช่ใครช่วยใครได้ หากเขาไม่ช่วยตัวเองเอาละต่อไปนี้เป็นหน้าที่ของเธอที่จะต้องอธิบายให้พวกเขาฟัง ประโยคหลังท่านพูดกับภิกษุวัยสี่สิบห้า หมู่เฮาพร้อมที่จะช่วยตัวเองแล้ว ขอทุตเจ้าได้โปรดแนะนำด้วยเถิดขอรับ ผู้ใหญ่บ้านประนมกร กราบเรียนท่านพระครูจึงพูดขึ้นว่า ดีแล้วอาตมาต้องการคำยืนยันอย่างนี้จำไว้นะ ไม่มีใครช่วยใครได้ถ้าเขาไม่ช่วยตัวเอง คนเราต้องช่วยตัวเองตลอด นับตั้งแต่ลืมตามองดูโลกกระทั่งตายจากโลกไป ไม่จริงกระมังครับหลวงปู่ตอนลืมตาดูโลกเรายังช่วยตัวเองไม่ได้ ต้องพึ่งพ่อแม่บางคนโตเป็นผู้ใหญ่แล้วยังต้องพึ่งพ่อแม่ ลูกชายคนโตของผู้ใหญ่บ้านไม่เห็นด้วย ทำไมจะไม่จริง นี่หลวงปู่ไม่ได้พูดเองนะ แต่ว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนไว้ สิ่งที่พระองค์ทรงสอนเป็นสัจธรรม สามารถพิสูจน์ได้ทุกเมื่อ อย่างที่พ่อหนุ่มพูดว่าเมื่อเราลืมตาดูโลก เรายังช่วยตัวเองไม่ได้นั้นไม่จริง เพราะความจริงเราก็ต้องช่วยตัวเองมาตั้งแต่เกิด พอเราเกิดยังทำมาหากินไม่ได้แม่ก็เอานมใส่ปากเรา ถ้าเราไม่ดูดไม่กินเราก็ต้องตาย เพราะอย่างนี้แหละหลวงปู่จึงพูดว่าเราต้องช่วยตัวเองตั้งแต่เกิดจนตาย ท่านเปลี่ยนจากหนูมาเป็นพ่อหนุ่ม จริงครับ หลวงปู่พูดถูกผมเห็นด้วย ลูกชายคนที่สองของผู้ใหญ่เข้าใจได้ฉับพลันเพราะจัดอยู่ในบุคคลประเภท แล้วหลวงปู่จะแนะนำหมู่เฮาเกี่ยวกับผีนางแก้วอย่างไรครับ เมื่อสักครู่หลวงปู่ บอกว่าผีนางแก้วเป็นผีดิบ หมู่เฮายังไม่เข้าใจ ผู้ใหญ่บ้านยังกังขา เขาพลอยเรียกท่านพระครูว่าหลวงปู่ ตามลูกชายไปด้วย ความไม่เข้าใจคือความไม่รู้ และเพราะความไม่รู้นี่เองที่ทำให้พวกโยมแก้ปัญหากันไม่ถูกจุด แต่ไม่เป็นไร ขอให้ถือซิว่าผิดเป็นครู แล้วก็มาเริ่มต้นกันใหม่ หมู่เฮาแก้ปัญหาไม่ถูกจุดอย่างไรครับ บุรุษวัยห้าสิบเศษถามอีก เพราะโยมไม่รู้จักผีนางแก้วที่แท้จริงนะสิ ที่โยมเรียกว่าผีนางแก้วนั้น ที่จริงก็คือผีดิบ ผีดิบแปลง่ายๆก็คือผีที่ไม่สุก ที่ไม่สุกเพราะไม่ได้เผา และเพราะไม่เผาผีนี่แหละ จึงทำให้เกิดผีดิบขึ้นมาอาละวาด ทำให้พวกโยมหวาดกลัวกันอยู่ในเวลานี้ หลวงปู่ยิ่งพูด เฮาก็ยิ่งไม่เข้าใจครับ ผู้ใหญ่บ้านรู้สึกเป็นงงมากขึ้น แต่ลูกชายทั้งสองของเขาเข้าใจและพูดว่า จริงครับหลวงปู่ พวกคนชาวบ้านเขาไม่นิยมเผาผี เวลามีคนตายก็จะนำไปฝังไว้ในป่าช้าลึกๆ ซึ่งห่างไกลจากหมู่บ้านเป็นสิบสิบกิโล ถูกต้อง พ่อหนุ่มนี่เก่งมาก สามารถเข้าใจอะไรๆได้ฉับพลัน หลวงปู่ขอทำนายว่าในอนาคต พ่อหนุ่มจะได้เป็นด็อกเตอร์ โยมเลี้ยงดูดีๆนะ เขาจะเรียนระดับปริญญาเอก ท่านทำนายทายทักโดยไม่ต้องใช้ เห็นหนอ เฮาจะมีบุญขนาดนั้นเชียวหรือครับ หลวงปู่ ผู้ใหญ่บ้านยังสงสัย มีสิ ถ้าโยมแก้ปัญหาเรื่องผีดิบให้ชาวบ้านได้ โยมผู้ใหญ่บ้านก็จะมีโชคสองชั้น โชคชั้นที่หนึ่งคือโยมจะได้เลื่อนจากผู้ใหญ่บ้านมาเป็นกำนัน โชคชั้นที่สองก็คือลูกจะได้เป็นด็อกเตอร์ คำทำนายของท่านพระครูทำให้ผู้ใหญ่บ้านใจพองคับอก รีบกราบเรียนท่านว่า เฮาขอปฏิญญาณว่าจะแก้ปัญหาให้ได้ เพราะเฮาฝันอยากจะเป็นกำนันมานานนักหนาแล้ว หลวงปู่ต้องช่วยเฮานะครับ บอกแล้วอย่างไรว่าโยมต้องช่วยตัวเอง อาตมาเพียงแต่แนะนำเท่านั้น ถ้าเช่นนั้นหลวงปู่กรุณาแนะนำมาเลยครับ ว่าจะให้เฮาทำอะไร อย่างไร ใจเย็นๆ โยมผู้ใหญ่ ช้าๆได้พระสองเล่มงาม ก็อย่างที่อาตมาพูดไว้เมื่อกี้นี้ว่า วิธีแก้ปัญหาที่ถูกจุดต้องใช้หลักอริยสัจสี่ ตอนนี้เรารู้สาเหตุของปัญหาแล้วว่า มาจากการที่พวกชาวบ้านไม่นิยมเผาผี ผีดิบที่มาอาละวาดอยู่ขณะนี้ เป็นผีผู้หญิง ก่อนตายพวกเขาผูกพยาบาทผู้ชาย บ้างก็อาฆาตสามีที่เจ้าชู้นอกใจเขา บ้างก็อาฆาตที่ถูกผู้ชายหลอก พอตายแรงพยาบาทมันสามารถฝืนแรงกรรมได้ชั่วระยะเวลาหนึ่ง เขาจึงไม่ยอมไปเกิดตามกรรมที่ทำ แต่ได้มาเข้าร่างแล้วก็ออกแก้แค้นเวลาหกโมงเย็นเขาก็จะลุกมาจากหลุมเข้าไปในหมู่บ้าน เลือกกินแต่ผู้ชายจะสังเกตว่าที่ตายมีแผลที่ลำคอ นั่นเพราะถูกผีดิบดูดเลือดแล้วก็ไม่มีผู้หญิงตายในลักษณะนี้ เพราะผีดิบเหล่านี้ต้องการกินแต่เลือดผู้ชายเพื่อล้างแค้น น่ากลัวนะครับหลวงปู่ ไม่ต้องกลัว เดี๋ยวพ่อของพ่อหนุ่มจะแก้ปัญหาได้ ขณะที่ท่านพระครูสนทนาโต้ตอบกับผู้ใหญ่บ้านและลูกชาย หลวงพ่อดำยังคงนั่งหลับตานิ่ง หากในความนิ่งนั้นท่านก็ฟังเพื่อทดสอบปัญญาญาณของศิษย์ไปด้วย ผมจะแก้ปัญหาอย่างไรครับผู้ใหญ่บ้านถามอีก ให้โยมกลับไปที่หมู่บ้านพาลูกบ้านผู้ชายสักสี่ห้าคนไปที่ป่าช้าเอาจอบเสียมและมีดเหน็บไปด้วย ผมไปด้วยได้ไหมครับหลวงปู่หนุ่มน้อยสองคนถามขึ้นพร้อมกัน พ่อหนุ่มไม่กลัวหรอกหรือไม่กลัวครับผู้ชายต้องกล้าหาญและเป็นผู้นำที่ดี หลวงปู่สอนไว้เมื่อกี้นี้ครับ หนุ่มน้อยคนที่อายุน้อยที่สุดตอบ ดีแล้วถ้าเช่นนั้นก็กลับไปกับพ่อนะ แล้วก็พบกันที่ป่าช้า ผมขอไปกับหลวงปู่ได้ไหมครับเขาต่อรอง ไม่ได้หรอกหลวงปู่เดินเร็วเดี๋ยวจะหลงกัน แสดงว่าหลวงปู่มีคาถาย่นระยะทางเอาไว้ผมโตขึ้นกว่านี้หลวงปู่สอนให้ผมด้วยนะครับ คนฉลาดพูดฉอดๆทั้งที่รู้ว่าบิดาและพี่ชายไม่เข้าใจเรื่องที่เขาพูด ตกลงถ้าพ่อหนุ่มอยากเรียนจริงๆหลวงปู่ก็จะสอนให้